บัดนี้ ถึงเวลาธรรมกาย คือเวลาปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึง พระธรรมกาย ซึ่ง มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งที่ระลึก อันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ ไม่มีอีกแล้ว ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายในสังสารวัฏ เป็นชีวิตที่เสี่ยงต่อภัยรอบด้าน หากผู้ใดรู้จักใช้ชีวิต ที่เกิดมาด้วยความไม่ประมาท มันสร้างบุญบารมี ก็จะมีบุญหนุนนำชีวิต ให้เจริญรุ่งเรือง บุญเป็นสิ่งที่มีค่า ยิ่งกว่าอัญมณีใดๆในโลก ที่จะติดตามตัวเราไปได้ทุกหนทุกแห่ง แล้วก็ทุกภพทุกชาติ จะคอยส่งผลดีให้กับชีวิตของเราตลอดเวลา และกีดกันบาปอกุศล สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ให้ห่างจากตัวเรา ยิ่งเรามีความบริสุทธิ์มาก บุญก็จะยิ่งมาก และให้ผลได้เต็มที่ โดยไม่มีอะไรมาเป็นอุปสรรค ดังนั้น เราควรใช้วันเวลา ที่ผ่านไปด้วยการสั่งสมบุญ ทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสให้ได้ ตลอดทั้งวัน บุญจะได้ตามหล่อเลี้ยง ให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต ยิ่งยิ่งขึ้นไป ต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ หลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายกับ เรานอนหลับ อย่าไปบีบหัวตา อย่ากด ลูกในตา ให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะ จากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี กะคะเนให้เลือดลมในตัวของเรา เดินได้สะดวก เราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมด แล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปร่ง แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส นึกน้อมใจของเรา มาหยุดนิ่ง อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจ ฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหน สมมุติว่า เรานึกหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่ง จากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด เล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดกำเนิด ที่มันเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย ให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจ เป็นดวงแก้ว กลมใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูก ที่เจียระไนแล้ว ไม่มีขีดข่วน คล้ายขนแมว โตเท่ากับแก้วตาของเรา กำหนดก็คือการนึก อย่างเบาๆ สบายๆ ใจเย็นๆ ว่าที่ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มีดวงแก้วใส บริสุทธิ์ ตั้งอยู่ที่ตรงนี้ พร้อมกับบริกรรมภาวนา ในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง โดยเสียงของคำภาวนา ดังออกมาจาก จุดกึ่งกลางของดวงแก้ว ภาวนาอย่างนี้นะไปเรื่อยๆ จนกว่า ใจจะหยุดนิ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในทุติย สิกขาละกสูตรว่า ตัสมาติหะภิกขเว เอวังสิกขิตพัง กตัญญูโนภวิสามิ กตเวทิโน นะจโนอัมเหสุ อัปปกัมปิ กตังวินัสสิสติ เอวังหิโวภิกขเวสิกขิตพัง เธอทั้งหลาย พึงศึกษาอย่างนี้ว่า เราน่ะจักเป็นผู้กตัญญู เราจักเป็นผู้กตเวที อุปการะ แม้น้อย ที่บุคคลกระทำแล้วในพวกเรา จักไม่เสื่อมหายไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย พึงศึกษาอย่างนี้แล ความกตัญญู คือความ รู้จักอุปการะคุณ ที่คนอื่นทำไว้กับตน แล้วก็ตามระลึกถึงไม่เคยลืมเลือน ผู้ใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นคนที่สูงกว่าเรา เสมอเรา หรือว่าต่ำกว่าเรา ที่ทำคุณแก่เราแล้วจะมากหรือน้อยก็ตาม เราต้องตามระลึกถึง ด้วยความซาบซึ้งใจอยู่เสมอ ไม่ลืมอุปการะคุณท่านเหล่านั้น เช่น ท่านผู้ที่เลี้ยงดูสั่งสอนเรามา ให้ที่พัก ให้งานทำ ช่วยเหลือเมื่อยามขัดสน ในชีวิตยามมีภัย เราต้องตามระลึกถึงพระคุณท่านอยู่เสมอ กตเวที คือ นอกจากจะระลึกนึกถึงคุณท่านแล้วนะ ต้องตอบแทนคุณของท่านเหล่านั้นด้วย ตอบแทนให้ยิ่งกว่าที่ท่าน มีอุปการะคุณต่อเรา แล้วก็ประกาศคุณความดีของท่านให้ยิ่งใหญ่ สมกับที่ท่าน ได้ทำประโยชน์ใหญ่ให้กับเรา โดยเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสงฆ์ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ อุปัชฌาย์อาจารย์ของเรา จะต้องตามระลึกนึกถึงพระคุณของท่านอยู่เสมอ แล้วก็จะต้องตอบแทนพระคุณของท่านในทุกโอกาส และประกาศคุณความดีของท่าน ให้เต็มที่ด้วย อย่างนี้จึงจะได้ชื่อว่า เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีโดยแท้ เหมือนอย่างพระสารีบุตรเถระ ผู้เป็นยอดของภิกษุ ที่ได้ชื่อว่า เป็นยอดกตัญญู ก็เพราะว่า แม้ราธพราหมณ์ จะเคยถวายข้าวเพียงทัพพีเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ ท่านก็ยังอุตส่าห์จดจำบุญคุณของพราหมณ์ได้ แล้วก็ตอบแทนคุณ ได้บวชให้ราธพราหมณ์ รับไว้เป็นสัทธิวิหาริก คอยแนะนำพร่ำสอน อบรมธรรมะ ให้ โดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก เพราะตามปกติ พระที่บวชในวัยชราย่อมลำบาก และเนื่องจากผ่านโลกมามาก ทิฏฐิมานะก็มาก จะว่ากล่าวตักเตือนก็ยาก จึงไม่มีพระรูปไหนอนุญาตให้ท่านบวช แต่พระราธะ อาศัยว่าได้ครูดี และก็น้อมรับคำสอน ของครูบาอาจารย์ ในที่สุด ท่านก็สามารถ ฝึกฝนอบรมกายวาจาใจ จนได้เป็นพระแท้ที่สมบูรณ์ คือเข้าถึงกายธรรมอรหัต เป็นพระอรหันต์ พูดถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต นั่นก็เป็นเพราะอาศัย ความกตัญญูกตเวที ของพระเถระนั่นเอง นอกจากนี้ พระสารีบุตร ท่านยังมีความเคารพในพระอาจารย์องค์แรก ซึ่งเป็นผู้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของท่าน ให้เข้ามาสู่ธรรมวินัย พระอาจารย์รูปนั้นก็คือ พระอัสสชิเถระ ในสมัยแรกๆที่ท่านออกแสวงหาโมกขธรรม พร้อมกับเพื่อนรัก คือ โกลิตมานพ ได้ออกบวชเป็นปริพาชก เดินทางทั่วชมพูทวีป ก็ยังหาครูที่จะมาชี้เส้นทาง ที่จะทำให้หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะไม่ได้ แม้ท่านสามารถตอบปัญหา ของเจ้าลัทธิทั้งหลายได้หมด เพราะมีปัญญามาก แต่ก็ยังไม่พบทางสว่างของชีวิต เมื่อมาเจอพระอัสสชิเถระ ซึ่งท่านกำลังบิณฑบาต อุปติสสะปริพาชก ก็ได้สังเกตเห็นกิริยาอาการ ที่สงบเสงี่ยม สง่างาม น่าเลื่อมใสของพระเถระ จึงคิดว่า พระรูปนี้ จะต้องมีคุณธรรมภายในที่ลึกซึ้ง อย่างแน่นอน จึงเฝ้าติดตาม เพื่อรอคอยจังหวะ ที่จะเข้าไปสอบถามธรรมะกับท่าน เมื่อพระอัสสชิ เริ่มจะฉันภัตตาหารที่ใต้ร่มไม้ อุปติสสะก็ปูลาดอาสนะถวาย และยังถวายน้ำดื่มให้ด้วย ไม่ได้มีความหยิ่งทะนง ในความเป็นผู้ฉลาด ทรงภูมิปัญญาเลย เพราะท่านอยากได้ความรู้ แล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยยังไม่หมดกิเลส จึงยอมที่จะนอบน้อมต่อผู้ที่ ตนเองคิดว่า เป็นบุคคลผู้มีธรรมะสูงส่ง เมื่อพระเถระฉันเสร็จแล้ว จึงเริ่มถามท่านว่า อินทรีย์ของพระคุณเจ้าน่ะผ่องใสยิ่งนัก ท่านชอบใจธรรมของใคร ใครเป็นครูของท่าน พระอัสสชิเถระเห็นว่า ปริพาชกส่วนใหญ่ จะเป็นปฏิปักษ์กับพระพุทธศาสนา แต่ปริพาชกผู้นี้ไม่ธรรมดา ต้องเป็นผู้มีบุญ จึงมีความเลื่อมใส และท่านก็บอกว่า ท่านเป็นผู้บวชใหม่ เพิ่งเข้ามาในธรรมวินัยนี้ไม่นาน จึงกล่าวธรรมะด้วยความถ่อมตนเพียงย่อๆว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคต ตรัสเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับแห่งธรรมนั้น พระมหาสมณะ มีปกติ ตรัสอย่างนี้ นี่แค่เพียงคำพูดไม่กี่ประโยคนะจ๊ะ อุปติสสมานพ ก็สามารถแทงตลอดในธรรมได้ทันที เพราะท่านเป็นผู้มีปัญญามาก อริยสัจสี่ก็กระจ่างแจ้งขึ้นมาในดวงจิต พิจารณาเห็นว่า สรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ล้วนมีความทุกข์เป็นพื้นฐาน ที่มีทุกข์ก็เพราะตัณหา คือความทะยานอยาก ทั้งกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา จะหมดทุกข์ได้ก็ต้องทำนิโรธ คือทำใจให้หยุด พอใจหยุดเท่านั้นจึงจะดับทุกข์ได้ และหนทางสู่ความดับทุกข์นั้นก็ต้อง ดำเนินตามอริยมรรค มีองค์แปด ท่านแทงตลอดในธรรมเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงธรรมกาย ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน และได้นำถ้อยคำอันเป็นสิริมงคลนี้นะ ไปบอกให้โกริตะผู้สหายได้ฟัง พอเพื่อนกล่าวประโยคเดียวกับ ที่พระอัสสชิกล่าวจบ โกริตะก็มีดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบันตามไปด้วย แล้วก็ชักชวนกันไปบวชในสำนัก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ชื่อใหม่ว่า พระโมคคัลลานะ และสารีบุตร และท่านทั้งสองก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็น อัครสาวกซ้ายขวา ของพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้จะได้รับตำแหน่งอันทรงเกียรติอย่างนั้น พระสารีบุตรก็ไม่เคยลืมบุญคุณ ของพระอัสสชิ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์องค์แรกเลยนะจ๊ะ เวลาก่อนจำวัด ไม่ว่าจะเดินทางไปพักอยู่ที่ไหนก็ตาม ท่านจะตามระลึกถึงพระอัสสชิเถระ ผู้เป็นอาจารย์เสียก่อน เมื่อรู้ว่าพระอาจารย์พำนักอยู่ทางทิศไหน ก็จะจำวัดหันทิศะไปทางนั้น เป็นการแสดงความเคารพต่ออาจารย์ การกระทำของท่าน จึงเป็นที่เลื่องลือของลูกศิษย์ลูกหา ว่ามีความกตัญญูเป็นเลิศ นับเป็นพระเถระ ผู้เป็นต้นบุญต้นแบบ สมกับเป็นอัครสาวกเบื้องขวา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ก็เป็นตัวอย่างของความกตัญญู ต่อบุคคลผู้มีพระคุณ ว่าใครก็ตาม ที่เคยทำอุปการะคุณต่อเรา ก็ต้องหาโอกาสตอบแทน และมีความเคารพเลื่อมใสด้วยใจจริง ต่อบุคคลนั้น โดยเฉพาะ ผู้ที่แนะนำหนทางสว่างให้กับเรา ให้เราได้รู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนได้ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เราต้องบูชา นอบน้อมบุคคลนั้นด้วยความเคารพ พระพุทธองค์จึงทรงสอนว่า บุคคล รู้แจ้งธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงแล้ว จากบุคคลใด พึงนอบน้อมบุคคลนั้นโดย ความเคารพ เหมือนพราหมณ์นอบน้อมบูชาไฟ คือท่านให้มีความเคารพในบุคคลนั้น บูชาสรรเสริญเทิดทูนตลอดเวลา ชีวิตเราก็จะได้เจริญก้าวหน้า ดังนั้น เราต้องรู้จักถนอมน้ำใจผู้มีพระคุณ ตอบแทนช่วยเหลือ การงานของท่าน ให้ท่านได้เบาใจ อย่าเอาเรื่องร้อนใจมาให้ท่าน จะเป็นการรบกวนท่าน ความกตัญญู เป็นคุณเครื่องความเจริญ เป็นธรรมของสัตบุรุษ ผู้รู้ทั้งหลาย สรรเสริญผู้มีความกตัญญูกตเวที ดังนั้น ลูกทุกคน ต้องตระหนักถึงความกตัญญูกตเวทีเอาไว้ให้มาก อย่าดูเบา อย่ามองข้าม แต่ให้มีคุณธรรมข้อนี้เต็มเปี่ยมอยู่ในใจ แล้วเราจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ชีวิตจะไปสู่จุดหมายปลายทาง ได้อย่างปลอดภัยและมีชัยชนะ และอย่าลืมปฏิบัติธรรม บูชาผู้มีพระคุณ ตั้งใจเจริญสมาธิภาวนา เอาบุญที่เกิดจากการทำภาวนา บูชาธรรมท่าน เป็นปฏิบัติบูชา ทำอย่างนี้ จึงจะสมภูมินักปฏิบัติธรรม ผู้มีธรรมะอยู่ในใจนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ลูกทุกๆคน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัย ให้มีทรัพย์สมบัติ ไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ให้หมดหนี้สิน เหลือกินเหลือใช้ เหลือไว้สร้างบารมี มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้ ได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา รู้แจ้ง เห็นแจ้งแทงตลอด ในวิชาธรรมกาย คิดอะไรในสิ่งที่ดี ก็ขอให้สมความปรารถนา ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ